สวัสดีครับ พี่โอนิติเทพโอเคนิติเทพครับ คลิปนี้พี่โอต้องขอขอบคุณ Major Cineplex อีกแล้วที่ให้พี่โอทำคลิปได้อย่างสะดวกสบายคุยได้ยาวรวดเดียวแบบไม่มีการตัดต่อ long take 10 นาทีเป็นอย่างน้อยนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าจะคุยได้ถึงหรือเปล่าสำหรับคลิปนี้ เราจะคุยกันถึงภาพยนตร์เรื่องเขี้ยวชีวะ อะไรนะคลั่งสะพานนรกครับ ก่อนที่พี่โอจะทำคลิปเนี่ยหลังจากที่ดูจบเลย หลังจากที่ดูจบมีความสุขมาก มันเป็นหนังที่ อาจจะได้อะไรน้อยกว่าที่คิดที่ตั้งความหวังไปนิดนึงนะครับ เพราะพี่โอคิดว่ามันจะระทึกขวัญในระดับเดียวกับ Train to Busan เพราะว่ามันก็มีดาราบางคนนะเคยอยู่ใน Train to Busan ด้วยจุนจีฮุนอะไรเนี้ยคนนี้นะครับ แล้วก็นี่ ลูกสาวก็เคยอยู่ใน ลูกสาวน่าจะเป็นเด็กเล็ก ๆ เลยนะอ๋อคนนี้ฝ่านรกไปกับพระเจ้า พี่โองงแล้วลูกสาวน่าจะเคยเล่นเป็นเด็กเล็กนะครับ ครั้งนี้เป็นเด็กค่อนข้างมีปัญหา ส่วนคนนี้มาจากหลายเรื่องคิมฮีวอนครับ ส่วนคนสำคัญของเราไม่ต้องพูดถึงนั่นก็คือ อีซองคยุน ซึ่งเขาได้เสียชีวิตไปแล้วสาเหตุนั้นพี่โอก็ไม่ สามารถชี้ชัดได้คุณผู้ชมที่อ่านข่าวก็คงจะตามข่าวได้โดยละเอียดแล้วนะครับ นอกจากข่าวนี้คือข่าวดาราคนนี้เสียชีวิตพี่โอ ยังไม่ได้ตามเท่าไหร่ ไม่เท่ากับข่าวหลังจากที่พี่โอดูหนังเรื่องนี้จบ ดูหนังเรื่องนี้จบตั้งใจจะทำคลิป แล้วก็พอดีได้ไปดูหนังใหม่เรื่องนี้ก่อนนะครับ ในเวลาใกล้เคียงกันก็เลยยังไม่ทันได้ทำพอดูเรื่องนี้แล้วจิตใจก็เลยติดใจเรื่องนี้มากกว่า ก็เลยทำเรื่องคลิปเรื่องนี้ไปก่อน แล้วสาเหตุที่ยังไม่ทำเรื่องนี้ก่อนที่จะดูเรื่องนี้ เนื่องจากว่าพี่โอได้อ่านข่าวได้ดูข่าวได้ดูคลิปที่มีข่าวว่าสุนัขพันธุ์อเมริกัน มันพูดชื่อไม่ได้ใช่ไหมเดี๋ยวเขาบอกว่าพูดชื่อไม่ได้เดี๋ยวคลิปปลิวไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ว่าเพราะอะไรนะครับ ก็ ทำร้ายน้องชายอายุ 17-18 เท่านั้นเอง ซึ่งมันก็เหมือนสุนัขของเขาเหมือนหมาของเขาอะเขาเป็นลูกเจ้าของบ้านถึงจะเป็นหมาของพี่ชาย ก็เหมือนของที่บ้านเหมือนของพ่อของแม่เหมือนของตัวเอง 3 ตัวรุมทำร้ายร่างกาย จนน้องเขาก็ไม่สามารถทน บาดแผลต่อไปได้นะครับ เขาก็ต้องจากไปก่อนวัยอันควร ซึ่งเป็นเรื่องเศร้ามาก เศร้ากว่าดูหนังเรื่องนี้ทั้งเรื่องอีก เรื่องนี้หมา โหดร้ายเหมือนกัน ประมาณ 10 กว่าตัวมั้ง ก็ ทำร้ายผู้คนในเรื่องผู้คนบนสะพานนี้กว่า100ชีวิต แต่เราดูเรื่องนี้เราแทบไม่รู้สึก เพราะว่าคนที่โดนทำร้ายร่างกายบนสะพานนั้นน่ะส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัวประกอบเป็นชาวบ้านเป็นทหารประกอบ ซึ่งไม่มีที่มาที่ไปไม่มีการทำให้เราผูกพันกับตัวละครแต่ละตัวที่ตายยกเว้นตัวสำคัญสำคัญที่จะมาตายตอนท้ายเรื่องนะครับ แต่ในตอนที่กว่า100คนหรือว่า ช่วงคนหล่นสะพานช่วงอะไรพวกนี้ใครหน้าตาเป็นยังไงมันก็ เรา ไม่รู้สึกอะไรหรือแค่รู้สึกสนุกเท่านั้นเองครับเนี่ยคนตายเป็นร้อยเราไม่รู้สึกแต่ พอมามีข่าวน้อง เสียชีวิตทั้งที่เปรียบเสมือนเจ้าของหมาเพราะพี่โอเศร้ามากเศร้าจนพี่โอคิดว่าเราชะลอการพูดคลิปเรื่องนี้ไปก่อนพอดูเรื่องนี้ก็ทำคลิปเรื่องนี้ไปก่อนแล้ววันนี้มีเวลาพอก่อนที่จะไปชมรอบสื่อเรื่องอื่นก็ไหนๆก็ทำคลิปเรื่องนี้แล้วก็ คุยไปเลยแล้วกันว่าพี่โอมีความรู้สึกเสียใจมากตอนแรกน่ะดีใจที่ให้หมาเป็นตัวร้ายบ้างนะครับหลังจากที่หมา เป็นตัวที่ซื่อสัตย์ต่อมนุษย์มาตลอด เป็นเพื่อนรักเพื่อนที่แสนดีของมนุษย์มาตลอดซึ่งอันนี้ก็เป็นคำกล่าวที่ใครๆที่เป็นคนรักสุนัขก็บอกว่าไม่เกินความจริงแต่สำหรับพี่โอพี่โอเคยโดนหมากัดมาแล้ว3ครั้ง3ตัวในชีวิตทำให้พี่โอไม่กล้าเข้าใกล้หมาและทั้ง3ตัวนั้นเป็นหมาที่มีเจ้าของในบ้านคนรู้จักที่สนิทแล้วทุกคนต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าหมาตัวนี้ไม่เคยกัดใครมาก่อนเลยพี่โอเป็นคนแรกพี่โอได้รับเกียรติประเดิม3เขี้ยวหมานะครับ3เขี้ยว3เขี้ยวของหมา3ตัว มันเขาบอกว่ามันเขี้ยวนะอาการอย่างน้องคนที่เสียไปก็ไม่รู้ว่าหมามันเขี้ยวหรืออะไรเพราะว่า ก็เป็นหมาเลี้ยงอะครับไม่ใช่หมาดุร้ายอะไรด้วยซ้ำ แต่ต่างจากเรื่องนี้เรื่องนี้คือหมาดุร้ายเลี้ยงไว้ฆ่าคนนะครับก็เดี๋ยวพี่โอไม่อยากจะ ให้ร้ายหมามากไปกว่านี้เพราะว่าจะมีคนที่รักสุนัขออกมาปกป้องแล้วก็เดี๋ยวจะเกิดการโจมตีระหว่างทาสแมวกับ คนรักหมาอะไรประมาณนี้อีกครับก็พูดถึงหนังไปดีกว่าก่อนที่จะ หนังเรื่องนี้เอามาเทียบกับเรื่องนี้นี่ก็เป็นสถานที่ที่เกิดในที่แคบๆเล็กๆพอๆกันนะครับเรื่องนี้เป็น1ใน4เรื่องของหนังเกาหลีใน2สัปดาห์นี้ที่จะมีให้ชมมีส่วนอันนี้กับอันนี้มีความแอคชั่นระทึกขวัญพอๆกันแต่เรื่องนี้สร้างจากเรื่องจริงและมีความสนุกสนานตื่นเต้นเรื่องนี้ มันอยู่บนสะพานอยู่บนถนนพี่โอก็มีใจคิดว่าน่าจะเป็นผจญภัย road trip ไปเจอนั่นไปเจอนี่โอ้โหขับรถซิกแซกอะไรประมาณแบบว่ามีคนหลากหลายรูปแบบปรากฏว่าไอ้คนหลากหลายรูปแบบบนท้องถนนนั่นแหละสูญเสียชีวิตไปอย่างรวดเร็วเหลือแต่คนบนรถบัสเหลือแต่คนพ่อลูกคู่นี้แล้วก็เหลือคนที่มาตามล่าพ่อลูกคู่นี้ เท่านั้นเองนอกนั้น แม้แต่ทหารก็แทบจะไม่เหลือตัวสำคัญไม่เหลือตัวคนที่เรารู้จักเลยแล้วเหตุการณ์ก็เกิดขึ้นแค่ในช่วงสะพานที่มันถล่มได้แค่นั้นเอง ระหว่างแผ่นดินหนึ่งยังไม่ถึงอีกแผ่นดินหนึ่งด้วยซ้ำนะครับเป็น road trip เป็นหนัง road trip ที่สั้นมากอะความยาวของหนังก็สั้นด้วย1ชั่วโมง40นาทีเท่านั้นแล้วไอ้การเดินทางผจญภัยเนี่ยมันก็ไปไปมามาไปไปมา มากลับกลับมันอาจจะเป็นจุดที่ทำให้คนรู้สึกว่าน่าเบื่อบ้างก็เป็นได้ครับก็โปรเจกต์นี้เป็นโครงการลับของรัฐบาล Project Silence ตรงนี้พอดูถึงท้ายเรื่องเราก็เดาได้ว่าเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไป มันสองเรื่องที่ดูพร้อมกันในวันเดียวกันนี้มันมีความรู้สึกคล้ายกันเลยอันเนี้ยมีความลับที่ทางรัฐบาลไม่อยากเปิดเผยหรือไม่อยากให้ความลับรั่วไหลไปสู่ คู่แข่ง ฝ่ายศัตรูนะครับก็คิดที่จะ ทำลายคนของตัวเอง เอายิงให้ตกดีกว่าอย่าให้คนของเราตกเป็นคนของเขาเหมือนอย่างหนังหลายๆเรื่องที่ เราเป็นผู้เดียวกันพวกสายลับอะไรเงี้ยถ้าถูกศัตรูจับได้ให้ฆ่าตัวตายซะอะไรประมาณนี้อุ๊ยพูดคำนี้ไม่ได้เดี๋ยวโดนแบนนะครับ <laughs> เดี๋ยวถ้าเขาลงใน TikTok ต้องตัดคำเยอะเลยไอ้ที่ว่าเกี่ยวกับตายพวกเกี่ยวกับ บูลลี่พวกอะไรพวกเนี้ย ลำบากมากทำคลิปทุกวันนี้ ครับก็ความสนุกของพี่โอให้เรื่องนี้อยู่ที่ตอนแรกก็ว่า7แหละแต่ก็ เป็นเพื่อเป็นการไว้อาลัยกับ อ่านชื่อให้ชัดนะครับอีซอนคยุนจากเรื่องชนชั้นปรสิตพี่โอก็มอบเพิ่มคะแนนพิเศษให้อีก1คะแนนเป็น8เต็ม10ครับก็น่าเสียดายที่หนัง ให้ความสนุก อย่างไม่เกินที่เราคาดเดานะครับไม่เกินที่เราคาดเดาเราก็จะไม่รู้สึกอิ่มอกอิ่มใจหรือฟูเท่าไหร่มันก็เอ้าก็แค่นี้เหรอเอามาก็ มีเป็น10 10ตัวสำคัญตัวเดียวเท่านั้นเหรอแล้วก็ คนมีเป็นร้อยๆคนบนสะพานก็มีคนที่สำคัญแค่นี้แล้วก็มีฉากคือแบบคนที่ค่อยๆตายวัยรุ่นมันเหมือน Train to Busan อะไรนะฝ่านรกซอมบี้คลั่งอ่ะที่จะมีสามีภรรยาชราภาพคู่หนึ่งที่ต้องอุทิศตนเป็นผู้เสียสละ มันคล้ายหนังเก่าๆหลายเรื่องแล้วพอเปิดเผยความจริงว่าต้นเหตุของเรื่องทั้งหมดมาจากคนใกล้ตัวคนรู้จักมันก็ไปคล้ายๆกับเรื่องที่เคยมีมาแล้วทั้งหมด หลายเรื่องอีกเหมือนกันนะครับลงทุนไป14ล้านเหรียญสหรัฐขณะนี้ทำรายได้คืนมาเพียงแค่6ล้านเหรียญสหรัฐเท่านั้นเองอันนี้ข้อมูลเกี่ยวกับ งานสร้างรายได้และ ทุนสร้างเนี่ยพี่โออ้างอิงจาก IMDb นะครับใครที่จะมาโต้แย้งด้วย ตัวเลขอื่นขอให้ไม่เป็นวิกิพีเดียนะครับพี่โอ ไม่รับเว็บนี้ขอให้มีแหล่งอ้างอิงที่ชัดเจนนะครับและก็คะแนนในเว็บมะเขือเรื่องนี้นักวิจารณ์ให้ 50% คนดู 58% ใน IMDb ให้ 5.6 เต็ม 10 โดยเฉลี่ยจากประชาชนยังไม่เห็นมีส่วนของนักวิจารณ์ก็พี่โออาจจะพูดคลิปนี้ด้วยความเศร้าสร้อยซึมเงียบเหงาหน่อยเพราะว่า เราดูหนังสนุกพอประมาณแล้วเราก็มาเจอข่าวเศร้าซึ่ง ตอนแรกเราดีใจว่าหมาเป็นตัวร้าย พอมีข่าวหมาทำร้ายคนจริงๆขึ้นมาเนี่ย เราก็รู้สึกว่าหมาโดนซ้ำเติมมากไปแล้ว เราก็แทบจะไม่อยากพูดถึงหนังเรื่องนี้ไปเลย แต่ยังไงก็ต้องพูดเพราะว่ามันเป็นคอนเทนต์นะครับ ก็พี่โอก็หากินด้วยการทำคอนเทนต์ดูหนังแล้วเอามาคุยให้ฟัง ตอนนี้หนังเยอะมากสัปดาห์ละเป็น 10 เรื่อง พี่โอไล่ตามไม่ทัน แต่ถ้าต้องดูทุกเรื่องก็ไม่สามารถทำไม่มีเวลาเหลือที่จะมาทำคอนเทนต์ ก็ต้องเลือกดูเป็นบางเรื่อง แล้วเรื่องไหนที่ดูแล้ว ด้วยความเสียดายก็ต้องเอากลับมาพูดนะครับ เดี๋ยวจะมีก็อดซิลล่าที่ต้องพูดมีอะไรอีก นี่ Exit ไปดูที่กำแพงเพชรมาก็คุยไปแล้วนะครับอ๋อสัปดาห์ที่แล้วยังเหลือเรื่องนี้สิ ก่อนที่จะถึงสัปดาห์ใหม่ยังเหลือเรื่องบ้านวิกลอีกเอ้คนนี้ใครอะหน้าคุ้นๆ <laughs> หน้าเหมือน TikTok ที่พี่คนทำ TikTok ที่พี่โอตามเลยคนที่ชอบเล่าเรื่องจำได้ไหมครับว่าใคร แล้วก็เอาละโชคดีที่ชินจังได้ทำไปแล้วนะครับ ชินจังนี้เขามีของแจกด้วยนะ ไปไหนละ ตอนนี้อ๋ออยู่นี่ครับ ขอบคุณ Major Cineplex นะครับ ที่สนับสนุนให้พี่โอมีกิจกรรมแจกของต่างๆมากมาย แล้วก็มีอะไรอีกเรื่องหนึ่ง หมดแล้วมั้งครับ ก็พบกันในคลิปต่างๆ คลิปอื่นๆ ถ้าพี่โอพูดอะไรผิดพลาดขาดตกบกพร่อง ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ เดี๋ยวของแจกต่างๆ เหล่านี้รวมทั้งโปสเตอร์หลากหลาย พี่โอจะทยอยแจกติดตามกันในเพจนะครับ พี่โอจะจัดกิจกรรมแจกในเพจ เพราะว่าเพจพี่โอยังมีผู้ติดตามไม่ถึง 1,000 คนเลย ต้องกระตุ้นหน่อยสำหรับ YouTube 7,200 แล้วก็ขอบคุณมาก TikTok 7,700 ก็ขอบคุณเช่นกัน Instagram พี่โอไม่ค่อยได้อะไรเท่าไหร่ 800 ก็ยังดีนะครับ แล้วก็ เพจเนี่ยน้อยแต่ Facebook ไป 2,300 แล้ว พบกันใหม่ในคลิปต่างๆ ขอบคุณครับกำลังจะสะอึกเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ